ต้องเตรียมตัวเพราะเราไม่รู้ว่าตลาดจะพาเราไปตรงไหน วิเคราะห์ให้กับลูกค้าจริงๆเนี่ยมันคือสิ่งนี้ค่อยๆมาแต่มีเทรนด์ที่มันมากขึ้น เราถึงจริงๆแล้วถึงจะจับว่าเป็นเทรนด์หมายความว่าเรื่องนี้ถ้าไม่เกิด Impact Event อะไรเข้ามาใหม่นะ เรื่องนี้ถ้าเราฮุบไปทำการตลาดหรือฮุบไปพูดอะไรออก product เนี่ยน่าจะทำให้ตลาดมันพาไปข้างหน้า จริงๆแล้วอันนั้นคือ definition ของคำว่าเทรนด์ที่เหลือปัจจุบันที่เราพูดถึงเทรนด์เนี่ยเพราะว่าจริงๆมันเป็นคำบอกช่วงนี้อะไรเป็นเทรนด์จริงๆแล้วคือช่วงนี้อะไรดังเป็นจริงๆแล้วเป็น Viral มากกว่า เพราะนั้นเขาจะเตรียมตัวว่าเราจะออกอย่างเงี้ย3-4ตัว 3-4 ตัวนี้ถ้าอันไหนถ้ามันเกิดเป็น Viral เราจะทำอะไรต่อเลยนะในจุดตรงนั้น แล้วก็ลองยิงทดสอบคือตลาดเปลี่ยนแปลงเร็วครับ คิดอย่างเดียวแล้วเอาให้มันปังเลยอ่ะผมว่ายากมากๆ มันต้องลองไปเรื่อยๆ ตลาดมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากครับ branding ควรจะมีจุดยืน marketing ต้องลอง test อยู่กับตลาดครับเนาะ แผ่นดินไหวเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับ มีแบรนด์ที่บอกว่าเอ้ยเนี่ยมันเกิดอย่างนี้กับคอนโดที่ฉันสร้างนะ และฉันแก้ไขยังไง ปรากฏว่ากลายเป็นแทนที่จะเป็นดีอ่ะมีหลายส่วนที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นเป้าในการที่โดนโจมตี เพราะแบรนด์อื่นอาจจะไม่ได้พูดเก็บข่าวไว้อะไรอย่างเงี้ยมีหลายอย่างครับผมที่มันต้องดูว่าโซเชียลมีเดียมันหมุนไปทางไหนบ้าง